บลงสมบูรณ์แบบบางนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับผมชาววันไทยพี่น้องอำเภอเขืองในเพราะว่าสิเป็นพี่น้องทางยโสธรมาหลายบอ
ฮะ
พี่น้องบ้านเจ้ามาหลายบอ
พี่น้องบ้านข่อยบ่
เออ
บ่มาจ้าคน
<laughs> มาเป็นแต่ว่าเป็นแต่ว่าดีใจเนี่ย
เพิ่นค่ายากบุญบังไฟบ้านเพิ่น
โอ้ตีช่วงนี้บุญบังไฟเนาะ
เออ
เออบ้านใดบ้านใดเพิ่นก็สิเอาบุญบังไฟแต่ว่าบ่เห็นกันเอาลงตมจักเทียได้บุญบังไฟบ้านนี้
เป็นหยัง
หอบแต่กันไปห้องน้ำพุ่นสงสัยไปหากเหล่า
อันนั้นมันเป็นวัฒนธรรมตาใดอยู่แล้ว
แมนบอ
เออ
นะขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณทางคณะกรรมการฝ่ายจัดการจัดงานเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆนายกับลาพระสงฆ์องค์กระเจ้าสมณเณรทุกลูกลูกหลานใส่ข้าวเบาบ่ควรอย่าให้เป็นบาปใส่ข้าวเบาหยาบอย่าให้เป็นกรรมในเขตวัดเขตว่ามือนี้เนาะนะครับส่งท้ายพี่น้องนะครับอำลาพาจากสุดท้ายปลายสายปลายฤดูกาลของทีมงานเสียงอีสานแล้ววันนี้ก็สิได้เดินทางไปบุญละไปทางหาพี่น้องทางเชียงยืนสารคามเดี๋ยวนี้ก็สิเตยเย้าๆน้ำกันเนาะนะครับให้พี่น้องอยู่ไกลๆพุ่นกระยับเข้ามาตอดเข้ามา เตยม้วนๆส่งถ่ายกับศิลปินพระเอกนางเอกกุลกรกุลกรเริ่มต้นที่ขอโทษฉันไม่รู้นางเอกไหมพงอุดมพรม้วนๆในรอบนี้ครับ
ตั้งแต่ก่อนนี้ ฉันเพลอตัวเพลอใจ ไปเป็นชู้ ก็เพราะไม่รู้ ว่าเธอนั้นมีเจ้าของ เธอบอกว่าโสดบอกไม่มี คู่ครอง ฉันไม่รู้ จึงน้ำตานองทั้งสองข้าง ตัดสินใจแล้ว ว่าต้องทำอะไรสัก อย่าง ขอหลีกทางให้ครอบครัวเธอสดใส มาซะดีๆมาเอาผัวของเธอขึ้นไป ไม่อยากชื่อว่าแย่งแฟนใคร ให้ชาวบ้านเขานินทาเออ ขอโทษฉันไม่รู้ว่าผัวใครค่ะ แต่พอมารู้ว่า เป็นแฟนเขาจะเป็นแฟนเราไปได้ยังไงเจ้าของเขามีเขาก็ต้องเสียใจเราแบ่งได้ไงกอดใครของมันฉันต้องขอลา ฉันต้องขอลาแม่น้ำตาร่วงขอรักขอสวงเป็นห่วงความไรเป็นคนไม่ดีถ้ารักพี่ต่อไปต้องตัดสินใจแยกทางได้นะอย่าเครียดเลยนะแม้แต่อยากโกรธขอโทษขอโทษอย่าโกรธเลยนะไม่คิดจะแย่งสามีเธอมาเสียเธอฟ้ามันเป็นเวรกรรมที่เราเคยทำร่วมกันชาติก่อนตอนนี้คงย้อนมาหาเรานั้นเอาหัวสิกรรมทั้งเธอและฉันผัวคนเดียวกันอย่าได้เจออีกเลยเอาผัวของเธอคืนไปเสียเถิด เอาผัวของเธอขึ้นไปเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดมันเถิดเอ้ยผู้หญิงด้วยกันเห็นใจจำเลยทางที่ดีเอ่ยล่ามโซ่ให้ดีระวังหน่อยนะเขาเจ้าชู้มาต้องลำบากมากไปกว่านี้ต้องทำให้ได้มัดใจสามีระวังชายคนนี้จะทำซ้ำรอย เป็นเมียน้อยโดยปริยายเลยพี่แต่สังคมโมนี่พี่บ่มีป้ายดอกใส่คอบ่ดอกนอกันหูอยู่เต็มใจว่าอยากเป็นรองไห้ให้อวยใจ ไล่นอนอเออเออเออ
เกี่ยวขลอรอแม่ วันสุดกันต่อกับทางด้านก่อนสิบแขกแสงอรุณบุญอยู่ครับ
ความรักเราเข้ามาตอนลงหนาวมองเห็นข่าวเบาสุดเดือนสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก็เดือนสิบสองลมลมคอยจ้องมองทาง แต่เขาแค่มีแฟนสิบสอง ข้างหลังชายแล้วมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างมีแค่ต่อฟังอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นอย่างบ่จำใจ ยา สัญญาหน้าปีนั้นสัญญาหน้าปีนั้นเอาคุยกันที่หักมันไว้อาตาบ้านนอนใจลอยเอาไปน้ำพ่อจะดำหน้าแล้วเรื่องของเราพายไปหาบอกว่าไปหางาน จ้าจ้าเสร็จแล้วว่าสิไปคืนโนมายืนต้องถอดเจ้าเขารอรอไอ้กลางทงเกี่ยวเข้าห้องไอ้ไก่ยังบอกพอลงมาสู่อยู่บ้านนาไอ ที่ไปหอคำคนลือเขาเกี่ยวว่าคือเจ็บจะมีน้ำตาเขาบอกว่าอยู่ในเมืองหลวงเรื่องร่างน้อยนะลอยตาของสาวเที่ยวบ้าน อายคงลืมสินอ สัญญาเขาดอที่คนรอสักทีคงเกี่ยวเขาดอรอไอ้พาใจกลับคืนคงเกี่ยวเขาดอรอไอ้พาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นจะต้องข่าวมา ให้รู้ตัวอย่าต่อยนางไฟกันต่ออย่าต่อยนางไฟกันต่อเจ้าเขารอรอไอ้จริงไอ้โง่เขาเดียวมาน้ำจีอันยอเอาผู้บ่าวหาไอ้บอกเขาไรน้ำไหลออกตาปล่อยปากหางเขาสองแขนแหงลงไปสีแสงสุดใจดอก หนึ่ง เขาดอ เราก็
ไรดับฝ้ายบานหวนเซินกันนี่คือน้ำพุอรวาน
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันความสัมพันธ์รัก ยังจำได้ไหมแฟนที่ตั้งตีต่อ ต่างต้องมองตา กัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวพอสนาว เย็นมา คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้คิดถึงพี่มากับแผ่นยาทุกปี น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นปืนเป็น อาย หากพี่จะทักที่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงน้อย ร้ายกว่าลิงน้อย ขอบคุณค่ะ เจ๊นั่นนั่นนั่น เจ๊นั่นนั่นนั่นลบกับหมอละมาพ่ออีพีกับสองอีน้อยเจ้าเห็นเจ้าเห็นลงนักประมงเป็นสีมีเมียยักมันเกลือในวันหนึ่งทั้งประเด็นหัวก้อยหัวว่ามีไม่กลมตั้งแน่นวางสุข งานดอกไฟเมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินเกี่ยวกันหลายคู่ เขา จมเดียวรู้รใจดำน้ำตาพังไหลรู้กันทั่ว งานดอกไม้ปีนี้ น้องมาอยากเป็นแฟนมา ทวงเขาไม่รักไม่ห่วงเราเพราะว่าเรามีเมียเพราะว่าเรามีเมีย ขอบคุณน้องภูขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พี่ไก่ไอ้เคยซื้อเสือพี่ไก่ไอ้เคยซื้อเสือกับผ้าถุงบ้านน้องสองต้องกับของของไปซีใส่ออกมาที่หน้าอย่างเดียวงานซื้อบักตายน้องกินเลยรวยซื้อบักควายน้องกินเลยรวยซื้อเอาบวยให้ผู้ตั้งแหงรอชมตั้งแหงกอดแขนน้อง กอดแขนน้อง เออละนา
อ้ายพ่ายเด้งเด้อ มวนเซิร์นกันต่อกับน้องแป้งนัทธิดาครับ
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจแย่ก็ยังบ่เห็นตาไอ้สาวสาวคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องจึงเจ็บใจหลายจะเศร้าจนสายบ่เห็นไอ้มาบาดนี้สิน้องก็ย่างตามหาเดี๋ยวไปงานคุณจ้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแต่เด้จนมายังแสงก็ใช่ก็รอถ้าบ่อยากให้มาพอ ไอ้ มาหลอกให้น้องยกข้าง เป็นลูกสาวนะคะ นัดกันอยู่ค่ะสไลเดอร์นัดกันอยู่ค่ะสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ค่ะเด้งเด้งดึงอ่ะเด้งดึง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  สงสารเป็นไก่นี่กูแล้ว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 ให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเวทีดวงตานี้น้องตาหยิบเจอจนแนวมาเจอบ่เห็นไอ้ บ่ เห็นไอ้ ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจแย่ก็ยังบ่เห็นหน้าไอ้สาวสาวคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องจึงเจ็บใจหลายจะเศร้าจนสายบ่เห็นไอ้มาบาดนี้สิน้องก็ย่างตามหาเดี๋ยวไปงานคุณจ้าก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจจะเด้จนมายังแค่ก็ใช่ก็รอถ้าบ่อยากให้มาพอ ไอ้ มาหลอกให้น้อง ยกข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ค่ะสไลเดอร์นัดกันอยู่ค่ะสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ค่ะเด้งเด้งดึงอ่ะ เด้งดึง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  สมกับไอ้กูแล้ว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 แล้วให้ความเศร้าใจเราเจ้ามาเป็นคู่น้องที่รู้อยู่ถ้าเด้งดึงถึงบ่ลึงน้องไอ้จะเจอสัญญานะเจอบ่ลืม บ่ อาย
พบรักที่แม่กลองครับ สารต่อมาที่พระเอกอาร์มพุทธิพัฒน์
สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อนหยด รถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล่อเลี้ยวให้ใจเบิกบานบุญพบสมภารพัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจอนวลน้องพูดจา เนื้อ หลง ใจหยดสมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแดนงามถิ่นเมืองสายน้ำตามเวลาพลานำใจ เอาบางทีพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับไปสารไทยปนกันได้ไอ้สันละมาเจอนวลนางตาตั้งหลังเลี้ยงลางพะเดินพูดไทยแล้วก็เขินยามมองอีดอกอันสองเฮาจ้องมองตามายาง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 กันยางอยู่ข้างน้ำเที่ยวล่อไปสองเฮาได้ไหวลงคอบ้านแหลมขอมาแก้มต้นใจน้ำบานขอเป็นว่านห่วงตัวน้ำพอน้องอย่าฮักแต่นอล้างเจ้าพอเอ้ย น้องเอ๋ยหัวใจอายมีอยู่เป็นมุงมุงคือจังหากไทยนับมือแห่งคิดไปหลายพอพอหัวใจแนวบ้านอยู่ไกลนักเข้ากับนักเขือยับใจนักเข้ากับนักเขือยับใจสมดังใจของอายเน็ตทอ วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกนี้จากกันขอให้อุปสรรคอยากกันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ลมหวนละพัดมาตามต่อใจหมองของอายสิอวยสาวคนสวยคนอีสานบ้านอายมาให้สอแต่อีนางถึงเส้นทางจะไกลกันแสนนี้บอกไกลเกินถ้ามีใจหมายมากลับอีสานไอ้สิขึ้นมาใหม่ผูกพันหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่กลองน้องคนโกบ่โดนสิโง่มาหาน้องมาหา น้องเออ
สาวสองสาวสอง สานต่อความสนุกมาที่น้องพรามเสียงอีสานครั
ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่เด้อลูกหลานบ้านสองหา น้ำหน้ากันนานสามไว้มีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาเขียนคิ้วเขียนตาสง่าเหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คอยตามรักนวลน้องสาวสองของอาย โยเธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาเหมือนตกจากฟ้าร้อยปีมีคนช่างสวยแยบยลดังสายฝนที่ร่วงลงมากระทบโขดหินเป็นสายน้ำกลางท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นนาย เห็นกันตั้งแต่น้อยบ่คือบ่ฝันว่าสิงามป่านนี้แต่นั่นก็ซื้อว่าชาติชายผู้ใหญ่ขึ้นมาซื้อว่ามีมีตะกี้ละมักอุลตร้าแมนผู้ใหญ่ขึ้นมามักแต่บาร์บี้ใหญ่ขึ้นมาจะไม่งามอีหลีใหญ่ขึ้นมาจะไม่งามอีหลีชาติชายคนนี้มีมีของอาย ที่ยังคงรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองถึงน้องมีทำหน้าเป็นนาย ยุคคนไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียว เชิญเชิญ เห็นกันไปแต่น้อยว่าคือบ่ฝันว่าสิงามป่านนี้แต่ละก็ซื้อว่าชาติชายผู้ใหญ่ขึ้นมาซื้อว่ามีมีตะกี้ละมักอุลตร้าแมนผู้ใหญ่ขึ้นมามักแต่บาร์บี้ใหญ่ขึ้นมาจะไม่งามอีหลีใหญ่ขึ้นมาจะไม่งามอีหลีชาติชายคนนี้มีมีของอาย ที่ยังคงรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองถึงน้องมีทำหน้าเป็นนาย ยุคคนไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียว ที่ยังคงรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองถึงน้องมีทำหน้าเป็นนาย ยุคคนไทยพรี
เพียงมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้านั้นต้องเป็นเมีย บุญคุณเอวลอย มวนซึ้งกับพระเอกเบสการุณต่อครับ
อาน่าจนให้โดนหยัดยามมาก่อนก็เบอร์ที่เห็นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชว์บังด้วยพี่สาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมาก็ขาอ่อนหน้าทองเป็นข้าวจะก่อนให้แล้วใจ สบายผู้ใดสิว่าเหงาว่าบ่เรียบร้อยแต่ความเห็นไอ้บ่ต้องให้ขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้อ อีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นแล้วเพื่อบังตาข้างเพื่อตาข้างยังสทางได้จอบเบิ่งแต่มองเอิงหากว่าได้ บ่ได้ยันผีอายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยันผีอายว่าบ่ควรเออ
เฮ้ย
เฮ้ยยา เฮ้ยยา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 
ขอบคุณเอฟซีเวอัพด้วยนะครับสิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น
ว้าว
ขอตัวหลายๆที่อายมองนั้นคือความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อเย็นยานน้ำสั่นเป็นมาเป็นไอเจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในลงตาด้วยชีวิตที่มีที่ว่าบำรุงสายตาผู้ยากไร บอกเป็นหัวงูหลวงยืนชมตัวด้านจิตใจแต่มองก็เป็นการใช้เสริมแรงให้ใจยืนสู้งานบอกเกิดบอกปันเออบอกเกิดบอกปันเปล่าแรงหางคืออายคืออายสาวคนไปบนไก่ห่างเห็นลำทางก็ยางเป็น ยางเป็นคือเห็นอายบ่เป็นคนบ่เป็นคนคือเห็นอายบ่เป็นคน เฮ้ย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  เฮ้ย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  โลกนี้ไกลหมดเพราะว่ามีคนแบบเนื้อคอยขอพระคุณสาวเอวลอยคุณบนคุณตา เกิดเพิ่งคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโตพอถึงใจได้ลึกว่าคนละเวลาก็เกินพอ ดีอยู่เนาะเออดีอยู่เนาะแต่ก็ยังขอเอาไว้ เนาะเอาไว้จะเปิดลายไอเป็นห่วงอย่าทุ่มใจบอกกวง บอกกวงเขาปองลายระวังทางระวังทางเขาปองลายระวังทาง ให้ระวังสาวอย่าลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวอย่าลอยระวังเด้อ ขอบคุณครับ ตีจังสี่ซุมือเด้อคิดเด้อ
สุดท้ายท้ายสุดของอาลาภาจากพี่น้อง
ซุมือซุมือ
ใส่โบดินครับผมอย่าลืมที่งานเสียงอีสานมีการมีงานเอินใส่เอินหาเด้อพี่น้องเด้อ
ด้วยแรงใจจากแฟนแสนอบอุ่น ขอบพระคุณญาติสนิทมิตรสหายที่ยังคงเหนียวแน่นไม่เสื่อมคลายกำลังใจมอบให้เสมอมา เป็นนกน้อยในโลกเสียงดนตรีเอาแสงสีตอบแทนแฟนศรัทธาแม้โลกกว้างทางไกลใจอ่อนล้า ที่จะกล้าขาแข็งแรงจริง จะโบยบินจะโบยบินจะโบยบินจนสิ้นลมหายใจ เหนื่อยและท้อไม่แน่จะไม่หยุด สื่อและสุดไม่แน่จะไม่ถอยหนาวและเจ็บไม่แน่จะเกินร้อยคิดจะถอยไม่แน่จะไม่ทำแค่ซ้อมดีศรัทธาจะกล้าแกร่ง จะอ่อนแรงอย่างไรใจต้องยอมเราเป็นนกในโลกแห่งหมอลำ ต้องสืบสานต้นน้ำสายคดี จะโบยบินจะโบยบินจะโบยบินจนสิ้นลมหายใจ จะโบยบิน จะโบยบิน จะโบยบินจนสิ้นลมหายใจ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องชาวบ้านไร่พี่น้องชาวอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโอกาสหลังโอกาสหน้าไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ก่อน ก่อน ก่อนมาดีก่อน มาดีก่อน ได้